สวัสดีเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ครับผม วันนี้เปิดร้านทำงานเป็นวันแรกของสัปดาห์ครับ พบกับผมครับช่างทูนครับช่างทูนลมเก่าครับ เปิดร้านวันนี้ลูกค้ายกเครื่องซักผ้ามาครับเครื่องซักผ้ามีอาการเสียงดังครับ ลูกค้าบอก ให้เปลี่ยนสายพานให้หน่อย มาดูกันนะครับ ผมว่าเสียงดังมันเกิดจากสายพานหรือเกิดจากอะไรครับ ครับเสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับผม เอ่อผมได้แนะนำลูกค้าแล้วครับผมก็คือไม่ใช่สายพานนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น เสียงของเฟืองซักครับ เฟืองซักมันรูดมันแตกนะครับผมครับ คือการซักผ้าหนักๆนะครับผม จะ เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าจะหายว่าจะเงียบไหมครับ ขั้นตอน การถอดเฟืองนะครับ ก่อนอื่นครับ แกะฝาครอบตรงนี้ขึ้นมาออกมาครับครับ ใช้ไขควงไขออกครับน็อตออกเพื่อใบออกนะครับ โอ้ ประมาณนี้ครับ ไขเสร็จก็ดึงออกครับ ครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เอาขามอเตอร์ออกครับเพื่อง่ายต่อการ เปลี่ยนแกนซักนะครับ เทคนิคของผมก็ จะใช้ตัว T เบอร์สิบสามครับ สบเข้าไปตรงขามอเตอร์ แล้วก็ชุบแบบนี้ครับ แล้วคราวนี้ เครื่องก็จะออกมาแล้ว แกนซักที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ข้างในจะดำไปหมดแล้วครับเนี่ย น้ำรั่วครับเนี่ย ก็น็อตทั้งหมดถ้าถอดออกมาก็หกตัวเหมือนกันครับตัวนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำ น้ำที่อยู่ในแกนจะหยดออกมา มัน ซึมเข้าไปแล้วแตกครับ โอเคนะครับผม ตอนใส่แกนนะครับ ผมจะ ใส่ซิลิโคนนะครับกันน้ำรั่วทุกครั้งครับผม เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วครับ มาถูกพวกมอเตอร์ข้างล่างนะครับผม เราไป ทาก่อนทุกครั้งครับ ช่างบางคนอาจจะใช้พวก กาวยางกาวรองเท้าได้ครับได้หมดนะครับผม แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผม ขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากครับแค่ ทา พวกซิลิโคนแล้วก็ใส่น็อตให้ครบแค่นั้นนะครับผมแล้วปล่อยให้แห้งครับซิลิโคนแห้งสัก แล้วค่อยมาลองเครื่องกันนะครับ ทำการเปลี่ยนเสร็จลอง test เครื่องครับเสียงก็จะดังก็ประมาณนี้ครับผม อ่าก็ขั้นตอนต่อไปก็รอลองน้ำครับรอแห้งซิลิโคนแห้งก็ลองน้ำส่งลูกค้าได้ครับผม